สวัสดีครับ อีกรอบหนึ่ง วันอันนี้จะเป็นตอน Super Shoe ในกระแสณตอนนี้นะครับ ในกระแสตอนนี้คนก็จะพูดถึงเจ้านี่เยอะ Mizuno Wave Rebellion Pro คือช่วงนี้จะหนานะครับ หนาเกิน ที่เขากำหนด แต่มันเป็นการเลี่ยงบาลี เพราะว่าเขาวัดกันช่วงนี้ วัดช่วงนี้ก็เลย หนาไม่ถึงวิ่งได้ ผมวิ่งลงส้นวิ่งได้นะรองเท้าคู่นี้ ในการวิ่งครั้งแรกๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าตรงนี้ ไม่ smooth นะครับ รู้สึกว่ามันมีอะไรขัดขัดเท้า ผ้าวิ่งจะไม่ smooth อะไร ก็ลองวิ่งไปสักพักหนึ่งมันก็จะหายไปนะ ด้วยความชินและโดนนวดแล้ว นะครับ ส่วน การล้มในคู่นี้ผม จะรู้สึก นิดหน่อยนะครับ ไม่ไม่เท่าพวก Endorphin สมัยสมัย Endorphin หนึ่ง อันนั้นก็จะเอียงเยอะกว่านิดหน่อย ความเด้งมีเยอะ วิ่งสนุกมาก ยิ่งวิ่งยิ่งไหลคือลง ส่ง เด้งออก ตรงนี้จะเป็นตัวส่งให้รองเท้าเด้งลงหน้านะครับ แล้วก็ผลักเท้าออก ความไหลเป็นรองแค่คู่เดียวสำหรับผมสำหรับเจ้านี่คือ Adios Pro สาม รองเท้าคู่นี้ยังเป็นรองเท้าที่ไหลที่สุดอยู่ นะครับสำหรับผม คู่นี้จะรู้สึกว่าส่งได้แค่ประมาณแค่นี้ แล้วก็ยกเท้าดันขึ้นไป ส่วน Adios Pro สาม เนี่ยผมส่งได้หมด หมดทางจริงๆนะครับ คู่นี้ความนุ่มเด้งสำหรับผม จะขาด กว่า Mizuno แต่จะทดแทนมาด้วยความมั่นคงที่เหนือกว่าเยอะมาก และความไหลที่มากกว่า วิ่งสนุก อาการดีดมีมากกว่า รุ่น หนึ่ง สอง ชัดเจน วิ่งสนุกมากๆ ควงขาดีที่สุดสำหรับผมนะครับ คู่นี้ รองเท้ากระแส กระแสที่สองก็คือ Prime X ซึ่งตอนนี้ ราคามันลงมาเยอะมาก Prime X รุ่นธรรมดา ลงมาพอ จนคนทั่วไปจับต้องได้ ถูกกว่ารองเท้าซ้อมบางคู่ คือเหลืออยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาท แล้วแต่หาไม่ต้องมาถามผมนะ Prime X ก็จะมีปัญหานิดหน่อย คล้ายๆ Adios Pro สาม ในบางคนคือ ช่วงนี้จะกดเท้าเล็กๆ แต่คู่นี้พอดีผมได้เบอร์ใหญ่กว่ารองเท้าปกติมาครึ่งไซส์ ซึ่งผมใส่ได้นะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร มันก็เลยกดน้อยหน่อย เพราะว่าเท้าผมก็จะถอยมาอีก ก็จะไม่โดนจังๆ เป็นรองเท้าที่ขี้โกง ขาดอยู่เรื่องเดียวคือถ้าคุณเดินปกติลองสังเกตดูส้นอันนี้ส้นด้านนอกเขาปาดเฉียงขึ้นเยอะ นี่คือปัญหาของ Prime X ในการเดินหรือคนที่ลงส้นหนักๆแต่ผมไม่เจอ คือเท้าจะล้มออกข้างนอก เขามีแต่เท้าล้มในแต่คู่นี้เท้าล้มนอกเนาะ ล้มนอกชัดๆกรุณาระวังเวลาเดินกรุณามีสติไม่ฉะนั้นข้อเท้าอาจจะบวม นะครับ โกงมากเพราะอะไรเพราะว่ามีคาร์บอนหนึ่งแล้วมีนิ้วอยู่ข้างในสอง มันยกเท้าขึ้นง่ายทั้งๆที่รองเท้ามันหนักคู่นี้หนักเกือบสามร้อยกรัมแต่หนักแต่มันยกเท้าขึ้นง่าย ลงผมลงส้นมาถึงเหยียบมาถึงข้างหน้าปุ๊บมันจะยุบทันทียุบแล้วก็ก็มีเหมือนแรง ช่วยยกรองเท้าขึ้น ทั้งๆที่คู่ใหญ่โตขนาดนี้และหนักขนาดนี้นะครับจะไม่รู้สึกว่ารองเท้ามันหนัก สตรังสตรังต่างกับคู่เมื่อกี้ยังไงสตรังต่างก็คือผ้า มีความยืดหยุ่นไม่มีโครงทั้งตัวไม่มีโครงเลย นี่ก็คือได้ความสบายคนที่โดน Prime X กดหน้าเท้าก็จะไม่โดนนะครับคู่นี้ใส่สบายกว่าน้ำหนักเบากว่า แต่ปัญหาก็คือเหมือนเดิมก็คือจะมีเรื่องล้มนอกนิดๆเล็กน้อย คู่นี้ก็จะวิ่งสำหรับผมคือวิ่งผมไม่ได้วิ่งเร็วมากนะคู่นี้กลายเป็นว่าผมใส่สบายมีความสุขสนุกกว่าใส่ Prime ปกติแต่การเร่งก็จะสู้ไม่ได้อัตราเร่ง ความทันใจความติดเท้าคือดึงขึ้นมาด้วยความที่ผ้ามันยืดได้ก็จะอึดอัดกว่า Prime เล็กน้อยรู้สึกได้เล็กน้อยนะครับว่าอันนั้น ติดเท้ากว่า Adios Pro สอง ช่วงนี้ราคาน่ากลัวมากถูกมาก Adios Pro สอง เนี่ย สำหรับผมผม เป็นรองเท้าที่วิ่งสนุก ลื่นไหลพอสมควรไหลเป็นรอง สามนิดหน่อยแต่มีความคล่องตัวกว่าเร่งสนุกกว่าผมจะมีปัญหาคู่นี้คือถ้าวิ่งยาวเกินสิบ สองกิโลสิบสามกิโลขึ้นไป ด้วยความที่ รองเท้า คู่นี้จะ เว้าตรงกลางมากกว่า สังเกตดูเห็นนิ้วมากกว่า คู่สามนี่จะเห็นนิ้วน้อยกว่าพอ พอมันเว้ามากกว่ารองเท้าบิดได้เยอะ ผมจะปวดอุ้งเท้าช่วงนี้ วิ่งนานๆแล้วด้วยน้ำหนักตัวที่เยอะมันจะปวดอุ้งเท้าเพราะว่าเหมือนรองเท้าแบะออกได้มากกว่าในรุ่นสามซึ่งผมไม่เจออาการวิ่ง สิบห้า สิบหก กิโลก็ไม่เจอเจออาการแต่คนตัวเล็ก น่าใช้เพราะว่าราคาดีเป็นมิตรมากโฟมดี พื้นที่คนกลัวกันว่าบางๆถ้าไม่เป็นคนลากเท้าผมว่ามันทนนะ ทนดีทีเดียว อ้าว มานี่อีกแล้ว พูม่าทั้งรองเท้าซ้อมรองเท้าแข่ง คู่นี้ถ้าคนลองวิ่งแค่ในร้านก็จะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมีอะไรเท่าไหร่ มันนิ่มๆ รองเท้ามันนิ่มๆ ยุบยวบไม่เด้ง แต่ผมลองวิ่งแล้วส่งแรงๆ วิ่งเร็ว ดีดนะครับ แผ่นเขาเกิดโผล่ขึ้นมาทำงานได้ ในขณะที่ถ้าวิ่งช้าคือเขาก็ให้ความนุ่มนวลสบาย ก็เป็นรองเท้าแข่งที่ราคาถูกมากเช่นกัน ราคาเท่าๆกับ Adios Pro สอง คู่ถัดไป Step หนึ่งร้อยหกสิบ X สามจุดศูนย์ คู่นี้ช่วงนี้ราคาดี โฟมถึงจะเป็นโฟมยุคที่สอง ไม่ใช่โฟมยุคสามแบบ หนึ่งร้อยหกสิบ สามจุดศูนย์ Pro แต่มันพอนะ คือคู่นี้รองเท้ามีความมั่นคง สีดำเป็นปีกคาร์บอนไฟเบอร์ที่ยื่นออกมา ทำให้การลงเท้ามั่นคงมาก ไม่มีการล้มเอียง ลงเท้าแล้วอยู่นะครับ ไหลดี หน้าเชิด วัสดุดีประกอบดี ราคาไม่แพงมาก ราคาถือว่าถูกไล่ๆกับสองคู่เมื่อกี้เช่นกัน ราวๆ สี่พัน นิดๆ โฟมทนพื้นทนมากนะครับ คู่นี้ผมให้เป็นรอง Adios สาม นิดๆ อาการวิ่งคล้าย Adios สาม แต่ความแน่นมันจะเยอะกว่าหน่อยจากปีกด้านข้าง เพราะผมลงส้น ปีกด้านข้างจะทำให้รู้สึกว่าแน่น แน่นกว่า Adios Pro สาม คือ Pro สาม จะวิ่งแล้วลื่นไหลสนุกกว่า นุ่มนวลเท้ามากกว่านะครับ ถัดไปเป็น Alphafly หนึ่ง ราคาถูกมากนะตอนนี้ แต่ตอนนี้ถูก ตอนนี้ถูก Alphafly สอง แซงลงมา Alphafly สอง สีโคโคนัทราคาโหดร้ายมากนะครับ Alphafly หนึ่ง ถามว่ายังวิ่งสนุกอยู่ไหม ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกพอสมควร ใส่สบาย หน้ากว้าง ผ้ายืดนะครับ ไม่มีการกัดอะไรทั้งสิ้นสำหรับผม เทียบกับ Alpha สอง แล้วคู่นี้ใส่สบายกว่า วิ่งสบายกว่า แต่ส้นจะยุบได้มากกว่านิดนึง และการวิ่งจะเป็นจังหวะ คือสำหรับผมลงส้น ลงส้น ถึงข้างหน้า ถึงข้างหน้าเสร็จปุ๊บ รอพอร์ตยุบนิดนึง ให้พอร์ตยุบนิดนึง แล้วก็ส่งเท้าขึ้น ยกเท้าขึ้น ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่โกงนะ อัลฟาหนึ่งก็ยังเป็นรองเท้าที่โกงอยู่ใส่สบาย จะขาดอย่างก็คืออาจจะเป็นเรื่องความทนทานของแอร์และโฟมนะครับ โฟมเริ่มสีลอกทั้งฮะคู่นี้วิ่งไป แปดสิบ โลนะ คู่ถัดไปเป็น Alpha Fly สอง รองเท้าสุดสวยของผม Alpha สอง ใส่ลำบากแน่นแข็งกัด ตอนนี้ผมใส่แล้วหายกัดเหลือแต่ตรงอุ้งเท้าตรงนี้ นะครับ คือไม่อยากเอากันกงกันไกลไปตัดเขาเสียดายนะครับ ถ้าเอาตรงนี้ออกอาจจะหาย ลองสังเกตดูว่าด้านข้างจะเห็นชัดว่าเนี่ยเป็นแข็งแข็งเป็นปีกแข็งขึ้นมา ตรงเนี้ยจะทำให้มัน กดอุ้งเท้าแล้ววิ่งไม่สบาย ผมวิ่งได้ทีละหกถึงเจ็ดกิโลผมก็ต้องยอมแพ้เพราะว่าปวดอุ้งเท้า คู่นี้ถ้าคุณใส่ได้ ส้น จะยุบน้อยแน่นขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น drop เยอะ drop ที่เยอะจะทำให้รองเท้าไหลกว่า นอกจาก drop ที่เยอะแล้วแผ่น Zoom X สีขาว บางๆเนี่ยจะยุบง่าย การยุบง่ายทำให้รองเท้ายิ่งเทเพิ่ม drop เข้าไปอีก เทง่ายขึ้นเพราะรองเท้ายุบง่ายกว่าเดิม ซึ่งของเดิมเนี่ยจะเป็นแอร์ล้วนๆ ถ้าเป็นรุ่นหนึ่งจะเป็นแอร์ล้วนๆแบบนี้ นะครับ ซึ่งกดยากกว่า รุ่นนี้คือกดโฟมยุบรองเท้าก็จะหน้าทิ่มแล้วก็ส่งไป มีความแข็งมาก แน่นมากกว่าใช้แรง ถ้าคุณแข็งแรงคือ มันมันนะวิ่งวิ่งมัน แต่ว่าใส่ไม่สบายจริงๆ ผมก็ต้องยอมแพ้ไป ก็เลยไม่ได้เป็นรองเท้า ยอด ในดวงใจของผม ถัดมาเป็น Saucony Endorphin Speed เออ Endorphin Elite ถัดมาเป็น Saucony Endorphin Elite คล้ายๆคู่แฝดของ Adios Pro สาม เหมือนกัน ยางก็คล้าย โฟมก็คล้าย แต่โฟมตัวนี้จะมีความโปร่งกว่า Adios นิดๆในในความรู้สึกผม โปร่งนิดๆ นุ่มน้อยกว่าเล็กน้อย รองเท้าจะรู้สึกชุ่มฉ่ำเวลาเหยียบน้อยกว่า ถือว่าเป็น Saucony ในยุคใหม่เลย คือใหม่ทั้งหมดทั้งการออกแบบทั้งเนื้อโฟม จากเป็นเม็ดกลายเป็นเนื้อเดียวกันไปหมด คู่นี้ผมชอบมากกว่า Endorphin Pro และ Pro สาม และ Speed สาม เยอะๆเลย เพราะว่า รองเท้าไม่ย้วยไม่ยุบ ในน้ำหนักของผม รองเท้าสามารถวิ่งลงสบายไป ดีดเด้ง เด้งมีพอประมาณนะครับ รองเท้าดีดดี ชัดเจนไม่เหมือนไม่เหมือน Pro สาม ซึ่งผมมีความรู้สึกน้อยกว่า กดหาความเร็วได้ง่าย น้ำหนักเบา สวมใส่สบาย นะครับ ไม่มีถามว่ามีข้อติไหมแค่ไม่มีข้อตินะ ก็คือรองเท้าจะนุ่มน้อยนิด แต่ไม่ไม่เป็นรองเท้าที่หัวหัวสั่นสะท้าน ความความเด้งจะน้อยหน่อยสำหรับโฟมเขา แต่ถือว่า happy เลยทีเดียววิ่งได้สนุก คู่นี้วิ่งประมาณยี่สิบถ้าจะดูอ่ะไม่รู้เห็นไหม ก็โฟมก็ยังอยู่ดีนะครับ อ่ะ เริ่มมาที่คู่ที่โปรดโปรดเยอะ คู่นี้ Step หนึ่งร้อยหกสิบ X สามจุดศูนย์ Pro โฟมเป็นโฟมรุ่นใหม่คือโฟม Step S ซึ่งเขาบอกว่าเป็นโฟมพิซซ่าอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะโปร่งกว่าเดิม โปร่งกว่ารุ่น รุ่นเดิมๆนะครับ ยางทน โฟมเนี่ย ลองสังเกตดูช่วงที่เป็นลาย นุ่ม มันจะยุบง่าย แต่มันยุบนิดเดียวนะครับ ยุบปุ๊บ แล้วหยุด แล้วส่งคืนทั้งหมด อันนี้ก็ยังได้ความมั่นคงอยู่เช่นกัน แต่เขาปรับให้เล็กลง คือ คือน่าจะมีคนเจอเหมือนผมกันว่ามันขาดความ ความสบายไปนิดในรุ่น สามจุดศูนย์ ธรรมดา ปีกมันใหญ่มาก อันนี้ปีกจะเล็กลง มีปีกทั้งสองข้าง ปีกคาร์บอน นะ ปีกคาร์บอนเนี่ยช่วยให้รองเท้าแล้วเท้าไม่เอียงไปเอียงมา การไม่เอียงนอกจากไม่เอียงไปเอียงมาแล้วรับแรง แล้วโฟมหนาๆก็ส่งแรงคืนเต็มที่อ่ารองเท้าคู่นี้ผ่าน ดับเบิลยู เอ นะครับ สามารถแข่งได้เพราะว่าสเต็ปได้ส่งให้ ดับเบิลยู เอ ตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยว่ารองเท้าสูงไม่เกินเกณฑ์ไม่เกินกำหนด คู่นี้วิ่งสบายทั้งหมด วิ่งดีทั้งหมด ข้อตำหนิของผมสำหรับคู่นี้คือมันสบาย และมันทำให้ผมเร็วโดยไม่ค่อยรู้ตัว ผมลองวิ่ง สิบเค ดูเนี่ย เออ วิ่งไป เจ็ด กิโล ผมก็ยังตกใจในเวลาที่ที่วิ่งไป เจ็ด กิโล แล้วเสร็จแล้วพอขึ้นกิโลที่ แปด ชีวิตผมก็เริ่มมีปัญหาคือ อ๋อ เธอไม่ เธอไม่ทำให้ฉันเหนื่อยเลย แต่อยู่ๆฉันก็เหนื่อยขึ้นมาทันทีในกิโลที่ แปด เนี่ย ผมหัวใจไหลขึ้น เร็วมากนะครับ ก็ต้องผ่อน ผ่อนไปกิโลหนึ่งเต็มๆ ผ่อนจาก ห้าสิบสอง มาเหลือ หกสิบ แล้วพอกิโลที่ เก้า กิโลที่ สิบ ผมก็มีแรงกลับมาเหมือนเดิม กลับมาวิ่งได้ที่ ห้าสิบสอง เท่าเดิมนะครับ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เท่าเดิม ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าคือเขาบัง เขาบัง ประสิทธิภาพ น่าจะเป็นด้วยประสิทธิภาพคนของผมด้วย ซึ่ง ยังสู้รองเท้าไม่ได้ แต่รองเท้าถ้าวิ่งโดยรู้ตัวคู่นี้คือยอดเยี่ยมมากๆ วัสดุดี การล็อกดีไม่เคยหลุดใส่สบายนะครับ ไม่ปริ ไม่พังพื้นทน คุณจะเอาอะไรกับมันอีก ถ้าคู่นี้ถามผมนะ มันจะติดอยู่แค่ ใส่แล้วคนไม่รู้จัก คนทั่วไปอาจจะไม่รู้จักมันบ้างกับยี่ห้อ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณได้ลองใส่ลองใช้จริงๆ ไม่ใช่ใส่ปุ๊บปั๊บคุณจะ ไม่อยากกลับไปใส่รองเท้า อาจจะไม่อยากกลับไปใส่รองเท้าแบรนด์อีกเลย นะครับ ยิ่งคนที่งบประมาณ ไม่ได้มากมายซื้อรองเท้าที่หนึ่งอยากใช้ให้คุ้ม คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ใช้แล้วคุ้มเช่นกัน ซ้อมยันแข่งผมว่าภายในหนึ่งปี น่าจะพอ นะครับ มาที่นี่ ลืมไม่ได้รองเท้า Supershoes ราคาประหยัดที่สุด รุ่นสุดท้ายนะตอนนี้ผมว่า แบรนด์ปรับมาให้ถูกใจผมพอสมควรคือ โฟม โปร่ง นุ่ม เด้ง เบา น้ำหนักเบากว่ารุ่นแรกๆนะครับ แล้วก็วิ่งสนุกขึ้น แต่ท้ายสุดผมก็ยังแนะนำเหมือนเดิม แนะนำเหมือนตอนเป็น Daily ว่า หา insole มาใส่ไม่ต้องเป็น insole ของเขาก็ได้นะครับ รองเท้าสามัญเช่น Endorphin Pro หนึ่ง Endorphin Speed หนึ่ง ซึ่งส่วนคนส่วนมากจะมีกัน น่าจะ น่าจะมีกันแหละก็ก็ดึงมาใส่ได้เลยแค่ใส่แค่นั้นก็คือ อาการที่ทุกคนบ่นเรื่องเรื่องจม คือทุกคนจะบ่นเพียงแต่ว่าจะเจอเร็วช้า เกิดจาก insole มันบางไปนิดนึงแค่นั้นเองนะครับถ้า insole หนาเพียงพอรองเท้าคู่นี้จะไม่เกิดอาการอะไรเลยแล้วจะวิ่งสนุกมากๆดีดเด้ง เร่งมันเพราะน้ำหนักเขาเบามากนะครับ โอเคก็จบกันไปสำหรับวันนี้ นะครับขอบคุณที่ติดตามช่องมนุษย์ตะขาบยังไงกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณครับ